ล้างให้หมดแล้ว
เอาลง YouTube ด้วยนะ
ถ่ายแม่ครัวอยู่แล้ว
อืม ลง YouTube
YouTube มัน
เมียตัวเองก็แม่ครัวไม่ถ่าย
YouTube นี่มันต้องไอ้นี่ ต้องเคลื่อนไหว
ต้องเคลื่อนไหวใช่ไหม
เรียบร้อยต้มยำ
ผัดไทยเส้นคะน้าค่ะไม่ใช่เส้นจันทร์
เล่นอะไรนะ
เส้นคะน้า
เป็นคะน้าสีเขียวโอ๊ยทำไมนี่มันเป็นสีเขียววะ ฮะหลิง
ก็คะน้า
แล้วทีอันอื่นไม่เห็นเป็นเลยนะ
สีมันตัดกันไง
สีแดงอ่ะ ที่เมื่อกี้ที่เรากินเส้นสีอะไรสีเหลือง
ทำไมต้องห่อเนี่ย
เพื่อความสวยงามไหมคะ
เออ
อิ่มท้องก็ต้องอิ่มปากด้วย
ผัดไทยห่อไข่อ่ะ อ่า
อิ่มปากต้องอิ่มทางตา
อ่า
ด้วย
อ่า
ตาปากท้องค่ะ
พี่นัน
รสชาติเป็นไงวะเนี่ย
อร่อยสิคะ
อร่อยสิคะ ขายห่อยังนะ
อ่ะ
โอ้
ครัว
ตับ
เออ
ยกขึ้น
อันนี้ของใครของพี่นันเหรอ
ใช่พี่นันของพี่นัน
ใช่ การยังไม่มา
การยังไม่มาหรอก ให้พี่นันก่อนพี่นัน
โอ้ ห่อใหญ่
เออ
ห่อใหญ่ นี่ กาลวิธี
ง่ายๆนะคะเพื่อที่ว่าไม่ให้หก คุณก็อย่างนี้เลยค่ะ
จานครอบเนี่ย
สวยเลยสวยเลย
นี่ค่ะ
อืม
นี่ผ่าด้วย
อ่ะ
อะ
โชว์ก่อนสิโชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อนเอามีดผ่าก่อนเอาผ่าก่อน
นี่ นะคะ
อืม
ผ่านะคะ
โชว์
เออ
ผ่าเป็นเส้นทะแยงมุมนะคะ
อืม
เอามาวิธีเลยเหรอ
กาลวิธีหลายขั้นตอนผัดไทยชาววัง
บอกกรรมวิธี
นี่
อ่ะ
นี
ค่ะ
่
ต้องไม่เปิดหน้าอีก
เปิดหน้า
เปิดหน้า
ถ้าใช่สวยๆนะคะ เพิ่มเติมค่ะ เพื่อความสวย
พี่นัน